ก็ไม่ไปหาคนแล้วนั่งไม่ได้แล้วสนิมครับ
อืม
ขอบคุณนะคะประธาน ขอบคุณนะคะ เข้าไปข้างนอก เข้าไป
ไหน
โอ้ย เอารับลูกรับต่อไป
หน่อยน้องลงมาไป ที่ขา ครับเอา ไป
ขอบคุณทีมรุ่นมุกดาหาร24นะคะที่มาเยี่ยมรพ.สต.บ้านโคกป่งเปลือย มอบรถเข็นมอบน้ำใจมอบน้ำหวานมอบน้ำดื่มมอบเครื่อง เบรก พิซซ่านะคะ
ครับ
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนร่ำรวยทุกคนนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
อืม
สำหรับเพื่อนที่ให้เงินค่าซื้อสายไฟหลอดไฟเสร็จแล้วนะคะเชิญเยี่ยมชมได้เลยค่ะได้ค่ะนะคะ ใหม่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม
ไว้บริการคนไข้ที่มา ให้รับบริการกับเรานะครับ คนที่เดินไม่สะดวกตรงนี้นะครับ หรือเวลา คนที่มีปัญหาก็อาจจะให้ยืมไปใช้ที่บ้านได้นะครับที่
คนไข้ที่มีอุบัติเหตุ
ครับ
ลงจากรถเราก็ต้องมานี้ติด การเขารับมาทำแผลที่ในอนามัยเรา ประมาณนั้น
เพื่อนๆรุ่น24จะมาอาสาเข็นให้ก็ได้นะสักคนหนึ่งนะใครว่างก็มาช่วยเนาะมาช่วยเข็นเขา
คารถมากผมออกไป2 ชั่วโมงพอแล้วพอแล้วคนไก่ปฏิทา
ครับปกตินี่
ขอบคุณค่ะ
ที่รพสตนี่มันจะมีรถเข็นวีลแชร์นี้อยู่ประจำอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะมันชำรุด
มีแต่ว่าสภาพชำรุดครับก็คือ
อ๋อ
เพิ่งจะได้ตัวนี้
เขาจะยืมไปแล้วก็ต้องเอาไป ปรับปรุงไปเยอะเลยครับ
ครับผม
ก็มีแบบ
เลยจ่ายจำหน่ายทิ้งแล้ว
เอามาส่วนมากก็คือจะพังละ
มา
อ๋อ
เป็น
สองยิ้มด้วยเอาหน่อยวิดีโอบอกเพื่อน
อ่า
คุณเอาภาพนิ่งหน่อยเหรอ
อืมอืม
เอากดไลค์กดไลค์
มาแอมก็มา
อ่า
เชิญเชิญเชิญเอา
นะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วแดดหอดอย่าทายเลยก็ได้ อย่าทายเลยก็ได้ไปขายน้ำเนี่ย
เดี๋ยวช่วยกันขนน้ำเข้ามาเก็บ
เดี๋ยวทายกับคุณภาพน้ำเนี่ยไปทำขายได้ละ ขายทายน้ำเนี่ย
มาเฮ้ยมาหุ่นฟังหุ่นมันเดียงเลยทั้งนี้
คือเลยคือเขาให้พยาบาลเข็นไหม ให้น้อง เพราะว่าไม่ทำ ดูแล